สวัสดีครับผมนะครับคลิปนี้พอกันอีกแล้วนะครับผม มาเบิ่งครับ ฝ่ายตกปลากดนะครับทางบ้าน ดงเย็นนะครับอำเภอบ้านดุงนะครับ น้ำกำลังลง ห้วยนะครับ ลง นะครับ
แม่งสอมรถลงไปยังไงวะ
ใช่ครับปลา
เออ
มาจะโดนแล้วบ่เนี่ย ปลาโถ
2-3 โมงเลยแล้ว
โอ้
แม่งเชือกคอดึงลงไปยังไงกับข้าว
หรอ มานะครับเนาะ จะที่ตึงๆนะครับเนาะ ตึงตะกั่วหรือตึงปลา <laughs> โอ้บ้านะครับพี่ปลานะครับ ถึงปลานะครับเนาะว่ามันถึงตะกั่ว <laughs> ตัวปลาเนี่ย
โอ้ เป็นน้ำเงี้ยเนาะเพราะมันเป็นน้ำปลานะ
เดี๋ยวน้ำปลา
ห้องสะพานบ่ได้ครับก็เลยย้าย มาที่ปากท่ออีกหม่องนึงใกล้ๆกันครับเพื่อน
อ๋อ
งอกแงกแงกบ่
มีแงกๆอยู่ได้สองตัวได้ลูกมัน
จะลูกอีกแล้ว
แต่ลูก จักไปอยู่ใส่พอกับแม่ก็ได้
โอ้
ไปรีอยู่เกียร์ได้ผลได้เพื่อยาผลบ่ดึกไปพ่อกล้าดึกเข้าไปแล้ว
ออกมาหากินแต่ยามกลางคืนบ่
นี่แต่ลูกมันสองตัวอยู่นี่ นึกลาย
ตัวกับแม่มัน
นี่จากหวยน้อยมาว่าหวยใหญ่ว่าสิปลาตัวใหญ่ว่าซั่นก็
เออบ่แม่น
บ่แม่น
บัดอัน อยู่อัน หวยอันนั้น หวยบัดพ้นสูงคือจังตัวใหญ่อยู่ดิ
แม่นบ่
เออ บ้านน้องตาลเมื่อนั้นไปได้อยู่บ้านน้องตาลนี่แต่บักไง
อืม
ไปบ้านน้องตาล โอ้หน้ามันแห้งปานนั้น น้ำหลายครับมาปีนี้
มันถือเอียงมาละบาดเนี่ย <laughs> โอ้ของใหญ่ครับของใหญ่ <laughs> ถือของใหญ่ <laughs> ใส่ของใส่ของ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะครับผมนะครับ
โอ้ยถือว่าละหลายอยู่ตัวนี้
สิไปอีกหม่องนึงอยู่นะครับเนาะ นะครับ